สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกเช่นเคยครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับเป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาเดิมครับบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปณเวทีมวยไทยเจ็ดสีครับ สี่คู่ในรายการวันอาทิตย์นี้ครับคู่มวยจัดได้น่าชมน่าดูมากๆนะครับก่อนที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ ลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยแล้วก็เรทราคาล่าสุดครับไปอัปเดตคู่มวยทั้งสี่คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบเบื้องต้นกันก่อน คู่แรกประจำรายการครับมินโฮโชติบางแสนพบกับแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ครับคู่ที่สองเป็นเจ้าตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่พบกับลุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ คู่ที่สามรองคู่เอกครับเป็กปตททองทวีครับพบกับน้องแชมป์กระเป๋าลิงกี้ครับ อ่าลักกี้บันเทิงครับขออภัย หนึ่งร้อย สิบสามปอนด์ครับส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับธีรเดชช้างนครศรีพบกับเพชรสยามจอพัทยาครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าฝากกันกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวยจะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ไปกันที่คู่แรกประจำรายการนะครับมินโฮโชติบางแสนพบกับเจ้าแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน มินโฮโชติบางแสนนะครับหรือว่าเพชรพยัคฆ์เสือก้าวมวยไทยนะครับมวยลูกครึ่งเกาหลีไทยนะครับพ่อเกาหลีแม่เป็นไทยนะซ้อมอยู่ที่ไฟนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่โชติบางแสนนะครับมวยวัยสิบเจ็ดปีนะครับหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเป็นมวยขวามวยบู๊ประเภทไม่มีทรงครับเดินหน้าท้าดวลชวนแรกครับ ประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดอ่ะ ชนะปอเช่ออุดรที่จิตเมืองนนท์ครับได้แชมป์รุ่น พินเวทของเวทีมวยจิตเมืองนนท์นะครับแล้วก็มาแพ้ภูดาวลูกสวนที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์เสียแชมป์ไปล่าสุดก็มาโชว์ฟอร์มที่ช่องเจ็ดสีครับมาแพ้ศิลาชัยดาบชานกองปราบ ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีครับสิบสามตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกแสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมแสงทองค้าแก๊สนะครับวัยสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวาต้นๆก็มีลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับวงในมีลูกขวางครับครบเครื่องหลากหลายความเป็นมวยดูดีจัดจ้านเลยตัวเนี้ย มีชนะสิงห์ทุ่งสง วี เค เขาใหญ่ที่อ้อมน้อยแพ้สไนเปอร์ วี เค เขาใหญ่ที่ เวทีมวยราชดำเนินครับวันนั้นพลาดโดนนับแปด ล่าสุดชนะยกสองเพชรน้ำทิพย์หนึ่งใจวัดที่อ้อมน้อยครับสองพฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ฝ่ายแดงในเมื่อเช้าตอนสอบเนี่ยมา หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสี่ นะครับลด ศูนย์จุดสี่ ลดไปลดมาเหลือ หนึ่งร้อยจุดแปด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนคู่ชกครับเจ้า แสงทองน้อยเนี่ยมาร้อยมาร้อยจุดแปดครับขาด ศูนย์จุดสอง น้ำหนักสุดท้ายเท่ากันเป๊ะทั้งคู่เลยแต่ว่าเจ้ามินโฮเนี่ยลด ศูนย์จุดสี่ นะก็น้ำหนักสุดท้ายนี่เท่ากัน คู่นี้เวทน้ำหนักปล่อยๆเนี่ย สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด กิโลทั้งคู่นะครับไม่ห่างนะคู่นี้ ทรงมวยฝีมือความเป็นมวยถ้าพูดถึงความเป็นมวยเนี่ยผมดูว่าแสงทองน้อยดีกว่า ลูกบู๊ลูกขยันอยู่ที่เจ้ามินโฮอ่ะถามว่าลูกหนักลูกแรงมินโฮหนักกว่าไหมผมก็มองว่าสิงห์ทองน้อยอ่าเจ้าแสงทองน้อยเนี่ย หนักแรงก็ไม่เป็นรองนะเพราะว่าแสงทองน้อยของเดิมๆเขาเป็นมวยเตะต่อยนะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดหลังๆวงในเขามีลูกขวางมาเสริมมีลูกๆนอกได้ในดีครับช่วงนี้ฟอร์มสดมากคือ เจ็ดแปด ไฟต์เนี่ยเขาสะดุดแพ้แค่ไฟต์เดียววันนั้นพลาดโดนนับแปดต่อยกับเจ้าสไนเปอร์ส่วนเจ้า เพชรพยัคฆ์หรือว่ามินโฮเนี่ยก็สดเหมือนกัน คือสองไฟต์หลังเนี่ยเพิ่งมาสะดุดแพ้ก่อนหน้าในสดมากๆต่อยในศึกในสายของจิตเมืองนนท์เนี่ยหาตัวจับยากเลยแต่ว่าต่อยอยู่ในรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นมวย ยังไม่เท่าไหร่อ่ะคือถ้าพูดถึงความเป็นมวยคู่นี้ก็อยู่ที่แสงทองน้อยแหละหน้าเสือบรรยากาศอยู่ที่มินโฮครับวันนี้อยู่ที่ว่ามินโฮนี่ต่อยถูกหรือเปล่า คือไฟล่าสุดเราเห็นกันแล้วว่าความเป็นมวยไม่เท่าไหร่มีแต่ลูกตื้อลูกบู๊ออกทรงมั่วซะเป็นส่วนใหญ่ เลทเปิดเสมอแสงทองน้อยคู่นี้ชอบไปที่แสงทองน้อยครับหน้าเสือบรรยากาศอาจจะเป็นรองแต่ว่าความเป็นมวยดีกว่าต้นๆจังหวะเตะต่อยรุนแรงครับวงในมีลูกขวางได้ใหญ่ด้วยครับวันนี้ได้ลอยกว่าอาจจะบางๆหน่อยแต่ว่าสูงลอยกว่า วันนี้จะชนะทางด้านเจ้ามินโฮโชติบางแสนถ้าแพ้ก็แพ้พลิกท้ายๆแพ้ลูกเสียสีลูกปะทะแพ้ลูกแข็งแรงนู่นอ่ะสี่ห้าหมดแรงถ้าไม่หมดแรงวันนี้ม้วนเดียวครับ คู่สองตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่พบกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยคู่นี้หนึ่งร้อยยี่สิบสามฝ่ายแดงก็คือเจ้าตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ครับตะวันฉาย ตัวนี้ก็หรือว่าขุนแผนน้อยไผ่เมืองอุดรเดิมนั่นแหละครับ มวยจากจังหวัดอุดรครับซ้อมอยู่ที่ศรีรักษ์มวยไทยที่จังหวัดอุดรนะครับ พื้นเพก็เป็นมวยขวาสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบห้า นอกได้ในดีครับซ้ายหน้าดีเป็นมวยจังหวะฝีมือฉลาดเชิงชกเก๋าเกมก็ดังมาจากในศึกในสายของจิตเมืองนนท์แหละช่วงนี้ก็มาโชว์ฟอร์มอยู่ที่ศึกเกียรติเพชรก็หลายไฟต์เลยนะครับ ชนะ อ่าขอไปครับแพ้แสนวลิตซูเปอร์เล็กมวยไทยที่ราชดำเนินแพ้น็อกยกหนึ่งเฟสอรวรรณที่วันลุมพินีครับแล้วก็มาชนะคะแนนไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างที่ช่องเจ็ดสีครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาไฟล่าสุดเดี๋ยวมาแทนมากินเลย คู่ชกรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยปอมพลนครอุบลหรือว่าสอก้องเกียรติครับตัวนี้ก็มวยจากอุบลครับสิบแปดปีซ้อมทีเอ็นมวยไทย หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรสมัยก่อนโชว์ฟอร์มอยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะช่วงนี้ก็กลับมาโลดแล่นอยู่ในสายของเกียรติเพชร เป็นมวยทรงจังหวะฝีมือครับเป็นมวยขวาต้นๆก็มีลูกหนักลูกแรงออกทรงตั้งรับจับทางข้างเชือกครับคือเจ้ารุ่งเรืองเล็กเนี่ยเราจะเห็นหลายไฟแล้วว่าถ้าสามยกต้นๆน่ะคุมเชิงเล่นฝีมือได้เปรียบเขาก็จะถอยตั้งรับชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบยันห้ายกอ่ะแต่ถ้าสามยกคู่ขี้สูสีหรือว่าเป็นรองเนี่ยสามสี่ห้าเนี่ยเขาจะเดินอัดเดินแลกเดินขวางคืออย่างที่ต่อยกับท็อปกันน่ะเห็นไหม คือเดินได้ถอยเป็นครับคือช่วงนี้ ค่าย ที เอ็น มวยไทยเนี่ยเขาทำมวยแบบ คือหวังผลแพ้ชนะ ต้นๆเนี่ยเขาไม่ค่อยรีบไม่ค่อยเร่งหรอกส่วนมากจะรอเร่งสาม สี่ ห้า กรรมการก็ดูนู่นแหละรอดูยกสามยกสี่ทำได้ทำแล้วเห็นทำแล้วขาดก็ชนะง่าย มี ชนะน็อกยกห้าเก่งสยามไฟเตอร์มวยไทยครับ ที่ราชดำเนินครับแล้วก็มาแพ้เก่งสยามวอสังประภัยที่รังสิตชนะทอบกันลูกเจ้าพ่อโลงต้มที่ช่องเจ็ดสีแทนทั้งคู่นะครับล่าสุดยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้ความเป็นมวยฝีมือผมมองว่าไม่ห่าง ลูกหนักลูกแรงลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้ารุ่งเรืองเล็กคือคู่นี้ฝีมือ อาจจะมองว่าตะวันฉายนี่ดูเหลื่อมๆความไวความคล่องแต่ว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยผมดูว่าเป็นรองเจ้ารุ่งเรืองเล็กนะ น้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เท่าพิกัดครับเจ้าตะวันฉายส่วนเจ้ารุ่งเรืองเล็กเมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ เหยียบตัวชั่งสองรอบครับครั้งที่สองได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ครั้งสุดท้ายได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เท่าพิกัด เรทราคาล่าสุดณตอนนี้ครับเปิดอยู่ที่ฝ่าย ฝ่ายแดงครับเป็นต่อในราคาเสมอหรือว่าต่อรองหน้าเสือบรรยากาศ วี เค เขาใหญ่ครับแต่ก็อย่างที่ว่าครับช่วงนี้นุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยคู่ขี้สูสีไม่ค่อยแพ้ใครอ่ะช่องเจ็ดสีช่วงนี้ผมก็มองว่าไม่เป็นรองนะหน้าเสือบรรยากาศ คู่นี้ชอบฝีมือชอบทรงมวยเหลี่ยมตัวสายพิ้วอยู่ที่ตะวันฉายถ้าชอบลูกหนักลูกแรงออกเน้นๆโดนต่อโดนทีต่อทีเนี่ยลูกหนักลูกแรงเนี่ยผมมองว่าลูกเรืองเล็กตัวนี้หนักกว่าถ้าชอบลูกหนักลูกแรงก็ไปที่รุ่งเรืองเล็กครับคู่นี้ผมชอบที่รุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยนะ คู่นี้ผมมองว่าโดนต่อโดนทีต่อทีอ่ะความไวอาจจะเป็นรองเจ้าตะวันฉายแต่ว่าผมมองว่าลูกหนักลูกแรงเนี่ยรุ่งเรืองเล็กเขาหนักกว่า โดนต่อโดนทีต่อทีวันนี้ผมมองว่าดีกว่านะครับน้ำหนักปล่อยๆรุ่งเรืองเล็กใหญ่กว่าประมาณโลโลสองโลอ่ะตะวันฉายนี่ประมาณห้าสิบแปดรุ่งเรืองเล็กประมาณห้าสิบเก้า หกสิบ คู่นี้ออกไปที่รุ่งเรืองเล็กครับซื้อลูกหนักลูกแรงครับผมมองว่าหนักแรงกว่าจะชนะตะวันฉาย วี เค เขาใหญ่ครับ คู่ที่สามรองคู่เอกครับคู่นี้น่าดูมากๆเป็กปตททองทวีพบกับเจ้าน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้หรือว่าลักกี้บันเทิง หนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน เป็กปตททองทวีครับเป็กเพชรสมนึกจากยโสธรซ้อมเพชรสมนึกดีจีแชมป์มวยรอบปูนเสือ ได้แชมป์เสื้อสามารถเหลือแต่แชมป์ช่องเจ็ดสีครับช่วงนี้ก็กำลังสดกำลังห้าวเลย มวยเข่าครับ เป็นประเภท ซ้ายเข่าฝีมือเข่ามีทุกลูกแหละเก๋าเกมต่อยมานานแล้วถ้าพูดถึงกระดูกมวยการผ่านมวยถ้ารวมภูทรด้วยเนี่ยไม่เป็นรองเจ้าน้องแชมป์หรอก คือถ้ารวมในภูทรด้วยเนี่ยมีร้อยกว่าเจ้าเป๊กอ่ะ โดยเฉพาะเก่งก็คือลูกขวางครับประเภทขวางหน้าทรงมวยก็ไม่ต้องพูดถึงแฟนมวยก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดีเพราะว่าต่อยที่นี่เป็นประจำครับตั้งแต่มวยรอบปูนเสือแล้ว ชนะยกสี่ครับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่ช่องเจ็ดก็คว้าแชมป์มวยรอบปูนเสือ ชนะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่ช่องเจ็ดชนะยกสี่เพชรนำชัยสจโต้งปาจีนที่บุรีรัมย์ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกดาวินชีลักกี้บันเทิงหรือว่าน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงน้องแชมป์สวนอาหารปีกไม้มวยจากโคราชซ้อมเกียรติเพชรไฟนี้เป็นไฟที่สองสมัยก่อนก็อยู่ในเครือของทีมงานสสมหมายช่วงนี้ก็มาอยู่กับทีมงานเกียรติเพชร ยี่สิบสองปีครับรุ่นพี่หนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตร พื้นเพก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเก๋าเกมครับต้นๆมีลูกหนักลูกแรง ตัวนี้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดจะดังมาจากศึกอของกลุ่มพลังใหม่ศึกเจ้ามวยไทยนะสมัยก่อนที่ช่วงฮอต ต่อยกับพวกโชคดีแม็กจันดีอ่ะแต่ช่วงนี้ก็หายไปช่วงหนึ่งกลับมาก็ถือว่าร่างกายก็ดูดีนะ ก็ไม่ไม่ได้ขี้เหร่เลยแหละ ชนะเพชรเอกเกียรติจำรูนที่ตุปาเตมีครับปีหกหกนู่นเลยครับหายไปเลยแล้วก็ไปต่อยมวยวันครับแพ้นอกยกหนึ่งยอดดอยแก้วสำริดที่วันลุมพินีครับชนะนอกยกสองอภิสิทธิ์เมฆดำมวยไทยที่ราชดำเนินแปดกันยายนที่ผ่านมา ขึ้นมาแปด หนึ่ง สิบ หนึ่งอ่ะไฟล่าสุดดาวินชีเป็นต่อหรือว่าเจ้าน้องแชมป์อ่ะเป็นต่ออภิสิทธิ์ก็ตามราคาเลย วันนี้มาเจอเจ้าเป๊กปตททองทวีครับคือวันนี้เอาเป๊กมาวัดกับเจ้าน้องแชมป์เลย ว่าจะผ่านได้หรือเปล่าเจ้าเป๊กผ่านได้มีสิทธิ์อาจจะได้ชิงแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ของช่องเจ็ดสีด้วยนะตัวนี้ คู่นี้เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์อ่าหนึ่งร้อยสิบสามขอไปครับเป๊กเนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสองจุดแปด ส่วนเจ้าน้องแชมป์เนี่ยมาหนึ่งร้อยสิบสามจุดสี่ลด ศูนย์จุดสี่ เลทราคาเนี่ยเปิดอยู่ที่เป๊กเป็นต่อห้าสี่ คู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงชื่อชื่อมวยการผ่านมวย เบอร์มวยเนี่ย ไม่ห่างนะถ้าถ้าถ้าเทียบกันลึกๆแล้วไม่ห่างแต่ถ้าพูดถึงชื่อชั้นในเมืองกรุงเนี่ย เจ้าดาวินชีหรือว่าน้องแชมป์เนี่ยเขาจะดีกว่าเพราะว่าน้องเจ้าเป๊กเนี่ยสมัยก่อนน่ะ ต่อยที่ภูธรเนี่ยสดมากๆชนะติดต่อกันหลายไฟแล้วก็พอเข้ามาต่อยในเมืองกรุงก็แพ้แพ้ก็กลับไปต่อยที่ภูธรภูธรก็สดชนะชนะชนะมาแล้วก็กลับมาต่อยในเมืองกรุงก็แพ้คือพูดถึงสมัยก่อนนะ แต่ช่วงนี้ก็ดีวันดีคืนครับเจ้าเป๊กกระดูกมวยชื่อชั้นเนี่ยผมมองว่าไม่เป็นรองกันหรอกคือจะเป็นรองก็คือชั้นมวยบารมีมวยในเมืองกรุงอ่ะ คือดาวินชีหรือว่าน้องแชมป์เนี่ยเขาจะดังมาก่อนเจ้าเป๊กเนี่ยก็ดังขึ้นมาช่วงต่อยมวยรอบปูนเสือแต่ถ้าถามว่าต่อยมานานหรือยังก็ต่อยมานานแล้ว คู่นี้หนักแรงด้วยกันทั้งคู่ แต่ผมมองว่าคู่นี้เนี่ยกินกันที่สภาพร่างกายกินกันที่แรงปลาย เจ้าเป๊กถามว่าโดนแล้วอยู่ได้ไหมโดนแล้วอยู่ได้ พอเป๊กทำคืนเนี่ยน้องแชมป์จะอยู่ได้หรือเปล่า เป๊กช่วงนี้หมัดศอกอันตรายสมัยก่อนเนี่ยเข่าล้วนๆครับ ช่วงนี้เนี่ยมีหมัดมีศอกด้วยล่าสุดเนี่ยฟันศอกเพชรนำชัยล่วงยกสี่เลยนะแต่ว่าสดมากๆนะช่วงนี้ คือช่วงนี้ผมซื้อไปที่ลูกสดซื้อสภาพร่างกายแล้วกัน ช่วงนี้เขาสดจริงครับอย่าไปขวาง ผมมองว่าวันนี้น้องแชมป์เหนื่อยๆ ต้นๆอาจจะพอตั้งโต้สู้ได้ครับ เก๋าเกมเชิงชกอาศัยลูกเก๋า และอาศัยลูกล่อลูกชนอาศัยบรรยากาศหน้าเสือสภาพแวดล้อมทีมงานคนจัด แต่ลูกเสียสีลูกปะทะ พอเป๊กเดินขวางเดินปั้มวงในเท่านั้นแหละผมมองว่าไม่น่าจะต้านเป๊กอยู่วันนี้ชอบไปที่เจ้าเป๊กนะครับปตททองทวีจะชนะน้องแชมป์ลักกี้บันเทิงเลทห้าสี่ไม่ต้องรีบต่อ คู่นี้มีมีราคาเป็นรองให้เล่นด้วย ส่วนคู่ที่สี่ครับคู่เอกครับทีเดชช้างนครศรีพบกับเพชรสยามจอพัทยาครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้า ฝ่ายแดงก็คือเจ้าทีเดชช้างนครศรีอำนาจเดชสิทธินายกโมดจากนครศรีซ้อมสอภูมิพัฒน์ยี่สิบปีร้อยหกสิบห้าเป็นมวยขวามวยเข่าเข่าบู๊ดุดันประเภทหัวใจเกินร้อยครับ สู้ถวายหัวครับตัวนี้ ชนะนอกยกสามเวนอมลักกี้บันเทิงที่ช่องเจ็ดชนะนอกยกสี่เพชรตาปีที่อ้อมน้อยแล้วก็มาชนะจอมโหด เจ พี วอลชาที่ช่องเจ็ด สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาคู่ชกเพชรสยามจอพัทยาสิบแปดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรมวยสุรินทร์ครับซ้อมจอพัทยาที่สุรินทร์ มวยซ้ายฝีมือจัดเลย จัดจ้านมากๆช่วงนี้สี่ไฟยังไม่ชนะใครเลยแพ้ติดต่อกันมาหลายไฟละร่างกายเนี่ยดูว่าไฟนี้จะเข้าที่เข้าทางหรือเปล่า แพ้เพชรศิลาวรชาที่ราชดำเนินแพ้นอกยกสามเพชรสังวานสอสมานการเมที่ช่องเจ็ดแพ้เด่นสิทธินายกทวิตพงศ์ที่บุรีรัมย์ยี่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วตอนทัศนวิจารณ์ข้อมูล ล่วงหน้าเนี่ยผมให้ไว้ที่เจ้าทีเดชนะแต่พอมาเห็นเนื้อตัวรูปร่างตอนชั่งน้ำหนักเนี่ยโอ้โห คือมันลองไม่ลงนะเพราะว่า ไฟเพชรสยามที่เจอกับเจ้าเพชรสังวานล่าสุดที่ช่องเจ็ดสีเนี่ยผมก็ยังมองว่าวันนั้นเนี่ยเล็กกว่าเพชรเพชรสังวานนะเจ้าเพชรสยาม ส่วนวันนี้มาเจอกับทีเดชโอ้โหดูจากเนื้อตัวรูปร่างวันนี้ดูลอยกว่าดูใหญ่กว่าเจ้าทีเดชชัดเจนเลยอะวันนี้ทีเดชจะถึงตัวหรือเปล่าวันนี้ผมมองว่าเหนื่อยนะวันนี้ คู่นี้เนี่ย มาหนึ่งร้อยสิบเก้าเท่าพิกัดทั้งคู่เนื้อตัวเพชรสยามมาดีมาก คือวันนี้เนื้อตัวมาดีกว่าเจ้าทีเดชอะ คู่นี้เนี่ยผมเปลี่ยนใจนะวันนี้ผมชอบที่เพชรสยามเลทเปิดประมาณห้า สี่ สิบเอ็ด แปด วันนี้ดูหน้าต่อคือเนื้อตัวมาดีกว่าทุกไฟเลยก็ว่าได้ครับไฟที่ต่อยกับเพชรสยามก็มาไม่เท่าไหร่เนื้อตัววันนี้โอ้โหมาดีมากแล้วน้ำหนักเนี่ยมาเป๊ะเลย ไฟที่ต่อยกับเพชรเพชรสังวานที่ช่องเจ็ดน่าจะพลิกแพ้ต่อยกับเจ้าเด่นวันนั้นก็พลิกแพ้เพราะว่าหมดแรงท้ายๆ ส่วนเจ้าทีเดชช่วงนี้ก็สดจริงครับสดจริงอาวุธหนักแรงลูกแข็งแรงดีแต่ว่าจะช้าช้ากว่าถ้าบทแล้วเพชรสังวานไม่ยุบอ่าถ้าบทแล้วเพชรสยามไม่ยุบเพชรสยามเนี่ยต้นๆเนี่ยผมมองว่าเตะล่อเป้าเลยนะ เตะล่อเป้าเลยนะเตะแล้วเจ้าทีเด็ดอยู่ได้ทีเด็ดอยู่ได้เดินจับปั้มตีวงในถึงตัวหรือเปล่าเข้ามาประชิดมีศอกคอยสวนหนึ่งนะเจ้าเพชรสยามตัวนี้คืออยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวเพชรสยามตัวเนี้ย ทำเขาได้เป็นพระเอกโดนบ้างอยู่ได้หรือเปล่าถ้าอยู่ได้วันนี้มีสิทธิ์ม้วนเดียวเลยที่สำคัญวันนี้ผมมองว่าเนื้อตัวมาดีมากๆคือผมเปลี่ยนใจเลยนะวันนี้ก่อนหน้าเนี่ยผมให้เจ้าทีเดชนะแต่วันนี้ผมมองว่าเพชรสยามมาเนื้อตัวดีอะแจ้งเกิดได้ครับวันนี้ โอ้วันนี้เตือนตัวถือว่าใช้ได้เลยน่าเล่นครับวันนี้ฝีมือความเป็นมวยดีกว่าดีกว่าเยอะมากเลยแหละชั้นมวยบารมีมวยกระดูกมวยก็ดีกว่าวันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรสยามนะผมมองว่าร่างกายไฟนี้น่าจะดีกว่าเดิมอ่ะเพราะเนื้อตัวมาดีมากวันนี้น่าเล่นครับเลทสิบเอ็ดแปดก็ต้องต่อ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาสรุปว่านักมวยชอบทีเด็ดสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านสามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่ แสงทองน้อยแสงทองค้าแก๊สนะครับเปิดหัวทำทุนไปก่อนเลยผมมองว่าคู่นี้เนี่ย มินโฮวันนี้ต้องนับต้องน็อกอย่างเดียวเพราะความเป็นมวยก็ผมมองว่ายังน้อยอยู่มีแต่ลูกบูลูกตื้อออกทรงมั่วซะเป็นส่วนใหญ่แสงทองน้อยตัวนี้มีนอกมีในครับดูหลากหลายครบเครื่องกว่าต้นๆก็มีเตะขาต่อยหมัดวงในมีลูกขวางดูดีกว่าวันนี้ไม่พลาดโดนหมัดหล่นอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าม้วนเดียวจบเลยนะคู่นี้ จะชนะมินโฮโชติบางแสนห้าดาววันนี้ผมชอบไปที่เจ้าเพชรสยามจอพัทยาคือผมคือตอนแรกเนี่ยผมชอบไปที่ทีเดชนะถ้าใครได้ฟังทัศนวิจารณ์เบื้องต้นตอนแรกที่ผมออกให้แต่วันนี้เนี่ยผมมีเหมือนมันมีอะไรบางอย่างอ่ะให้ผมชอบเจ้าเพชรสยามอ่ะดูเนื้อตัวน้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยดีมาก ตีนอกเนี่ยผมมองว่าเพชรสยามดีกว่าคือตอนแรกผมมองไว้ว่าเพชรสยามวันนี้เนี่ยต้นๆอาจจะพอเตะได้แต่พอโดนบี้หนักๆโดนเพชรอ่าโดนเจ้าทีเดชอัดหนักๆเข้าไปบี้หนักๆอาจจะยุบจะแผ่วได้แต่ผมมองว่าวันนี้เนื้อตัวมันดีอ่ะดีผิดผิดหูผิดตาเลยอ่ะวันนี้ถือว่าน่าเล่นมากนะผมมองว่าคู่นี้เนี่ยตีนอกไม่น่าจะสู้กันได้ วงในวันนี้ถ้าตั้งศอก ออกอาวุธดีๆเนี่ยจังหวะบังเข่าได้เนี่ยผมมองว่าวันนี้ทีเดช หาตัวไม่เจอวันนี้ผมมองว่าเหนื่อยนะทีเดชออกไปที่เพชรสยามครับเนื้อตัวดีน่าเล่นมากวันนี้เลทสิบเอ็ดแปดดูหน้าต่อชอบเป็นมวยชอบห้าดาวเลยวันนี้ สรุปมวยชอบสี่คู่ครับคู่แรกชอบแสงทองน้อยแสงทองขาแก๊สคู่สองชอบไปที่เพชรรุ่งเรืองนุ่มนิ่มตีเอ็นมวยไทยคู่สามไปที่เป็กปตททองทวีคู่สี่ไปที่เพชรสยามจอพัทยาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากันก่อนเพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ